เนื่องในวันทอดกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีนี้นะคะทางวัดโบสถ์อำเภอท่าช้างของเรานะคะ ก็มีกำหนดทอดกฐินในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าช้างนะคะ หรือใกล้เคียงมา ร่วมบุญใหญ่ทอดกฐินด้วยกันนะคะ หนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียว
วันนี้ ผมมาบอกบุญนะครับ ชาวบ้านอำเภอท่าช้างและ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
มาร่วมบุญกฐินในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่นะครับ ซึ่งทดแทนศาลาอเนกประสงค์หลังเก่านะครับ ซึ่งศาลาอเนกประสงค์หลังเก่าได้มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลา ซึ่งมีอายุ หกสิบ ปี และจะทำตาม วัตถุประสงค์ของท่านพระวัชรสิงหบุราจารย์ เจ้าวาดวัดโบสถ์รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีครับ
สำหรับงานกฐินวัดโบสถ์ปีนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ณ วัดโบสถ์ ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ